ครับสวัสดีครับวันนี้รักสมุนไพรก็จะพาท่านผู้ชมมารับชม สมุนไพรต้นปลาไหลเผือกนะครับส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำในหัวเง่านะครับวันนี้ก็จะ พาท่านผู้ชมมารับชมต้นสดๆเลยนะครับว่าลักษณะลำต้นและ ใบเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลาไหลเผือกที่ช่วยยับยั้งหรือรักษามะเร็งนะครับแล้วก็แก้อาการปวดขานะครับลดการอักเสบนะฮะแก้ร้อนในแก้ไข้นะครับแล้วก็ช่วย รักษาโรคเบาหวานนะครับความดันไขมันนะครับ ลักษณะใบลำต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบอ่อนที่เพิ่งถูกฝนนะครับก็จะมีใบลักษณะออกสีน้ำตาลนี้นะครับ นะฮะเป็นใบ เรียงสลับนี้นะครับ ปีกขนนกนะครับลักษณะของใบเขานะครับตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ ลักษณะใบก็จะมันอย่างนี้นะฮะลักษณะมันวาว ลำต้นก็สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับนี่ฮะ ใต้ใบนะครับ หัวนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เนี่ย ลักษณะหัวเง่านะครับ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าประมาณเดือนเมษายนนะครับ มีนาเมษา ก็จะมาเก็บเมล็ดเขาไปเพาะนะครับตัวนี้ก็ เราก็อยู่คู่ป่าไปนะครับเป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่าแล้วก็นับวันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับสมุนไพรปลาไหลเผือก นะ วิธีการใช้สมุนไพรทุกครั้งนะครับก็ต้องคำนึงถึงว่าเราควรปลูกและรักษาไว้นะครับเพราะว่าสมุนไพรนี้ก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็วิธีการใช้สมุนไพรนะฮะเราก็ต้อง คำนึงถึงการใช้ใช้เท่าไหร่ใช้ยังไงนะครับแล้วก็หาประโยชน์เขาให้ได้นะครับว่า สมุนไพรแต่ละตัวรักษาอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็ใช้นะครับก็จะมีวิธีการใช้ นะฮะ ปลาไหลเผือกก็จะมีรสขมอย่างน้อยๆเราจะใช้ปลาไหลเผือกแต่ละครั้งนะครับ ไม่ให้เกินสองข้อนิ้วนะครับเพราะจะมีรสขมมากนะครับรสขมก็จะไปทำลายตับอ่อนของเรานะครับ แต่ถ้าเราใช้ปริมาณที่พอดีนะครับไม่มากเกินไปนะครับก็จะช่วยบำรุงร่างกายนะครับแก้ปวดข้อปวดเข่านะครับแก้ปวดเมื่อยนะบำรุงร่างกายนะครับป้องกันมะเร็งนะฮะ ใครที่ ยกของหนักปวดหลังปวดขาปวดเอวก็สามารถต้มน้ำดื่มรับประทานได้นะครับใช้ประมาณ สองข้อนิ้วนะครับหรือประมาณไม่เกินสามสิบกรัมนะครับ น้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีใบเตยที่เป็นยาช่วยเป็นยาประกอบนะครับใบเตยสามใบนะครับ ดื่มเช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร ประมาณสิบวันนะครับแต่ละครั้ง ครั้งหนึ่งเราก็หยุดไปสัก ห้าวันนะครับ เดือนหนึ่งเราก็กินประมาณหรือรับประทานประมาณ ยี่สิบวันนะครับเดือนหนึ่งรับประทานประมาณยี่สิบวันนะฮะ เว้น การทานทานเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารก็จะช่วยแก้บำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยบำรุงร่างกายนะครับเป็นสมุนไพรที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับมีรสขมเล็กน้อยนะครับถ้าใครไม่ชอบรสขมของปลาไหลเผือกเราก็ใช้หญ้าหวานประมาณ ห้ากรัมนะฮะก็จะช่วยแต่งรสหวานนะครับ ก็จะรับประทานง่ายนะครับ หรือใครที่จะไปดองใส่น้ำผึ้งก็ได้นะครับ ใช้น้ำผึ้งประมาณหนึ่งลิตรนะครับ หรือสองลิตรก็ได้นะครับปลาไหลเผือกก็ประมาณ ห้าสิบกรัมนะครับนำไปดอง โดยไม่ต้องใส่เหล้าหรือใส่น้ำเลยนะครับ ใช้น้ำผึ้งประมาณ หนึ่งลิตรหรือสองลิตรนะครับปลาไหลเผือกก็ประมาณห้าสิบกรัมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะว่ารสขมของปลาไหลเผือกก็จะเจือจางลงไป วิธีการกินน้ำผึ้งก็อีกอย่างนะครับ น้ำผึ้งเราก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราก็มาใช้ ช้อนโต๊ะนะครับ ตักตวงสองช้อนโต๊ะนะฮะน้ำหนึ่งแก้วนะครับ เจือจางน้ำนะครับ ก็จะช่วยแก้บำรุงกำลังนะครับ แก้ปวดเมื่อยนะครับทำให้ผิวพรรณคุณดูผุดผ่องนะครับ ป้องกันมะเร็งได้นะครับ แล้วก็ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะครับ ใครที่ปวดข้อปวดเข่าก็หามารับประทานได้นะครับปลาไหลเผือกนะฮะ นี่ครับ ลักษณะใบนะครับ ครับ สวัสดีครับ